สวัสดีค่ะครูติ๋วสาวบ้านนาจ้า มื้อนี้นะคะ ติ๋วนะทำป้ายราคาใหม่ให้บ่าวเบียร์ค่ะ เพราะว่า แต่ว่าอันเก่ามันก็ใช้ได้อยู่นะคะ แต่ติ๋วคิดว่ามันบ่ค่อยทนทานนะคะ เพราะว่าFC หลายๆคนนะคะ แนะนำมาค่ะ ว่าครูติ๋วเคลือบแบบเคลือบอะไรนะเขาเรียกว่าเคลือบพลาสติกใสนี่อันนั้นเป็นสติกเกอร์นะอันนี้เป็นพลาสติกใสค่ะครูติ๋วก็เคลือบอย่างแข็งแรงทนทานนะคะ ทีนี้ติ๋วก็ไปซื้อที่หนีบมาใหม่ค่ะ ตัวก่อนมันเป็นไหมนะคะ พอหนีบแล้วมัน บ่ค่อยอยู่ปานใดนะ เอาสีอะไรดีนะ สีขาวก็ได้นะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะมีกาวสองหน้าค่ะ ลงมือทำเลยนะคะ ติดเข้าไปเลยพี่น้อง ตัดให้มันพอดี นี่ค่ะเราก็ติดใส่เป็นแบบนี้ แล้วเรากลับมาดูค่ะ กะให้มันตรงๆ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ง่ายมาก เสร็จแล้วหนึ่งอัน 25 บาท โอ้ ตัวนี้แน่นแน่น รอบนี้แน่น25 35บ่าวเบียร์
โอ้ติดป้าย
มาแล้ว มาแล้ว อุ้ยอย่านั่งทับเด้อ
<laughs> สวัสดีครับ เออ นี่ไม่เป็นไรทนติ๋ว
บ่
อันนั้นมันบ่ทนปานใด สวยจริงๆมีนี่หนีบนะครับ นี่เป็นทนดีไหมนี่หนีบได้เลยนี่
เดี๋ยวสิหนีบหูเด้อ ลักเบิ่งแต่ผู้สาวยามขายของนะ
นี่ ฮ่า
เฮ็ดหยังนะ
นี่ เป็นไงครับผม เราจะติดป้ายราคาแบบนี้เลยนะครับนะ เพื่อ ลูกค้าจะไม่ต้องถามนะครับผม
เอาเพื่อนก็อยากถามเนาะ มันเป็นการทักทาย
หมอนี่เราติดแบบนี้ไง
บ่าวเบียร์
<laughs>
แฟชั่นใหม่บ่เพื่อน
ข้างหนึ่ง 32ข้างหนึ่ง25 35อันนี้15
คนที่สั่งราคาบ่เท่ากัน
อันนี้ใหญ่กว่าเดิมนะครับนี่
เท่าเดิมมาละ
โอ้ เอองามหมดทิว เอากาวสองหนาไปเพื่อไปนะมันเนี่ย
ก็เอาไว้ให้อยู่เด้อยู่บ้านนะไม่เห็นหรอ
เพื่อเบียร์ไปใส่ไปแล้ววะ
ที่งานจนเบิดอีกแล้ว
ติวใส่สองขางใส่น้ำกัน เอาชัวร์ห้ามบ้าละ แล้วก็มีใบ10 คูณด้วย เอาไว้ทอนเงินนะฮะ
ฉีดวัดเลยนะ ช่วยได้ในเวลาที่เร่งรีบที่จริงเขากับเอสไปแล้วรอบนอกนึงเนาะแต่ว่ารอบนี้รับรอง ดี
ไม่มี
ไม่มีเปียกน้ำมัน
โอ้วันนี้เปลี่ยนป้ายใหม่เลยนะครับวันนี้นะฮะ
ต้องขายดีแน่ๆเลย
วันนี้เราจะเปลี่ยนป้ายใหม่ เออเจ็บเอาอันนี้มานั่งมาด้วย เออโอ้ยวายอยู่ก็เจ็บแหละ หนีบแห้งเรียมแต่ว่ามันน่าจะทนดีนะไม่ว่านะ
เออ
โอ้สุดยอดเลย
สุดยอดเลยค่ะ
นี่
สบาย นี่
สวยมากเลยชอบมาก
แน่นด้วยนะ
น่ารักจังเลยให้รางวัล
ต้องให้แบงค์พันด้วยนะคะ <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปซื้อของต่อก่อนนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูแล้วก็เป็นกำลังใจให้ครูติ๋วสาวบ้านนากับบ่าวเบียร์ธาตุพนมด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันตอนขายไก่เย็นนี้ค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า